โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัวที่เป็น Google Form ที่สามารถลงพิกัด GPS ได้เนาะ ถ้าตัว Google Form อะค่ะ ในส่วนของการลงพิกัด GPS เนี่ย จะสามารถกำหนดได้ตอนที่เรากด Submit ไปแล้ว ซึ่งก็คือเรากดส่งตัว Google Form แล้วก็จะมีลิงก์ให้คลิกเนาะ อันนี้คือเราก็จะทำในตัว Google Form นี่แหละ ซึ่งวิธีการนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาตัว อ่า result ของมันออกมาก่อนว่ามันจะเป็นหน้าตายังไงนะคะหน้าตาของมันก็คือก็ก็จะมีเป็นเรื่องของข้อมูลที่เราลง แล้วก็ก็จะมีในส่วนของ timestamp ตัวนี้ แล้วก็จะเป็น latitude longitude แล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่แปลงออกมาแล้ว ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะตรงนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวสมมุติว่าเรามีฟอร์มอยู่แล้วเนาะเรามีฟอร์มอยู่แล้ว แล้วเราก็มีรายละเอียดดังนี้เสร็จละเสร็จแล้วปุ๊บให้เราไปที่ตัวที่เป็นตัวเพิ่มเติมนะคะจุดสามจุดตรงนี้ใกล้ๆกับคำว่าส่งแล้วก็ไปที่คำว่าโปรแกรมแก้ไขสคริปต์อาจจะเร็วนิดนึงนะคะ รอสักครู่หนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตเนาะตัวที่เป็น App Script นะคะ หน้าตาก็คือจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ก็จะมีพวกหน้าจอของสคริปต์ด้านหลังบ้านของตัวฟอร์ม ซึ่งเราสามารถที่จะแก้ไขได้ถ้าเรามีโค้ดอะไรต่างๆ เดี๋ยวรอสักครู่ เน็ตค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเสร็จปุ๊บนะคะขั้นแรกอยากจะให้เปลี่ยนชื่อนะคะโครงการนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร อันนี้ก็คือตอนแรกเปลี่ยนไปแล้ว จากนั้นนะคะ จากนั้นให้ลบตัวที่เป็นโค้ดเดิมออกไปเลยนะคะลบตัวที่เป็นโค้ดเดิมออกไปเลย แล้วก็ไปเอาโค้ดตัวใหม่นะคะ ซึ่งโค้ดตัวนี้จะมีอยู่สองโค้ดที่จะต้องใช้ ก็คือโค้ดที่หนึ่งนะเป็นโค้ด Google Form ของตัว Google Form แล้วก็ตัวที่สองนะคะเป็นโค้ดของ HTML ของ Google Form อีกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าแยกออกเป็นส่วนที่สองเนาะทีนี้มาที่โค้ดแรกก่อน โค้ดที่เป็นโค้ดที่ Google Form บันทึกพิกัด latitude longitude อันนี้ก็จะให้ไปเหมือนกันนะคะให้ไปเหมือนกัน เดี๋ยวลอง copy มาก่อน แล้วก็เอามาวางที่หน้านี้ ที่เห็นมันยาวๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ ที่จริงโค้ดจริงๆ มันก็ไม่ได้ยาวมาก จะยาวตรงที่จะเป็นตัวที่เป็น slash ตรงนี้ก็คือคอมเมนต์คุยนะคะ เป็นคอมเมนต์คุยบอกรายละเอียด ตัวนี้จะเป็นของเจ้าของคลิป เอ้ยเจ้าของโค้ดเขานะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมาอ่ะให้ดูด้านบนก่อน ตัวนี้นะคะ ผลงานตัวนี้เป็นของคุณคิเซอร์นะคะอันนี้คือต้นแบบออกมานะว่าตัวโค้ดนี้เอามายังไงก็คือเอามาจากคุณคิเซอร์ซึ่งวิดีโอสอนเขาก็มีเหมือนกันนะคะ แต่วิดีโอเขาเนี่ยจะไม่มีเสียงก็จะมีแค่ภาพให้ดู เนาะ อ่าแล้วก็จากนั้นนะคะเราไม่ต้องทำอะไรเลยเรากดบันทึก พอวางเสร็จแล้วเรากดบันทึกไปได้เลย ทีนี้นะคะทีนี้ให้เราไปที่ตัวคำว่าไฟล์ตรงนี้ ใกล้ๆกันจะมีตัวที่เป็นตัวบวกที่คำว่าเพิ่มไฟล์ เนาะแล้วก็ไปเลือกคำว่า HTML จากนั้นให้ใช้ชื่อคำว่า index โดยที่ index เนี่ย ตัว เป็นตัว i ใหญ่นะเป็นตัว i ใหญ่เนาะ index ที่ให้เป็นตัว i ใหญ่เพราะว่า จะเห็นว่าตรงฟังก์ชันตรงนี้นะฟังก์ชันตัวแรกที่เรา ประกาศขึ้นมาชื่อของฟอร์มไฟล์ตรงนี้มันคือ index ซึ่งซึ่งมันจะ โยงเชื่อมโยงกันนะคะหน้า HTML ของตัวนี้ อ่าทีนี้พอเราได้คำว่า index แล้วก็ enter ไปมันจะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งนะคะแล้วให้เราเนี่ย ลบ โค้ดตัวเก่าออกไปเลยแล้วก็ไปหยิบโค้ดตัวใหม่ที่เป็นโค้ด HTML index ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ไม่เยอะ copy ไป นะแล้วก็ มาวางไว้ตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วปุ๊บเรากดบันทึก พอเรากดบันทึกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรในโค้ดนะแล้วจากนั้นไปที่กรอบสีฟ้าด้าน ขวามือของเรามันจะมีคำว่าการทำให้ใช้งานได้ซึ่ง เบราว์เซอร์ของคนอื่นอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นกรอบสีฟ้าอย่างนี้เหมือนกัน ให้เราคลิกแล้วก็ไปที่การทำให้ใช้งานได้ในการใหม่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็อยู่อันแรกเหมือนกันนั่นแหละนะคะคลิกได้เลย จากนั้นนะคะจากนั้นมันจะเป็นหน้าว่างเปล่าอย่างนี้ขึ้นมาให้เราไปที่ กรอบด้านบนนะคะที่มันเป็นคำว่าเลือกประเภท แล้วให้เราไปเลือกตัวที่เฟืองนะเลือกตัวที่ ตัวเฟืองตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เลือกเป็นคำว่า Web App พอเลือกคำว่า Web App มาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้เราไปที่ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงได้เลย นะให้เราไปที่ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงได้เลยให้เขียนว่าทุกคนนะให้เลือกว่าทุกคนเนาะทุกคนที่จะใช้ลิงก์ตัวนี้แหละที่จะใช้ โค้ดตัวนี้ จากนั้นก็ ไปที่การทำให้ใช้ข้อมูลได้แล้วก็ไปคลิกที่ให้สิทธิ์เข้าถึง แล้วก็กด อีเมลของเราที่เราสร้างขึ้นมานั่นแหละ เหมือนกับที่เราอนุญาตให้ใช้ตัวพวก Appscript อะไรต่างๆกดลงไปที่นะ ตัว โครงการแล้วแล้วก็กดอนุญาตไป อันนี้ก็รอสักครู่นะคะ อ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่เราได้มาเรียบร้อยนะสิ่งที่เราต้องการจากหน้านี้ก็คือตัวที่เป็นเว็บแอปเนาะเว็บแอปตัวนี้ ยู อาร์ แอล คัดลอกไว้เลยนะคะคัดลอกไว้เลย แล้วก็คลิกเสร็จสิ้น จากนั้นนะคะพอเราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเรากลับไปที่หน้า Google Form ของเรา ไปที่การตั้งค่านะคะมันจะมีด้านบนเนี้ยมันจะมีพวกคำถามการตอบกลับแล้วก็การตั้งค่าเนาะให้เราไปที่การตั้งค่า จากนั้นนะคะให้เราไปที่งานนำเสนอหรือว่า Presentation ของเราตัวนี้ต่อการนำเสนอ คลิกเลือกลงไปนะคะแล้วก็ไปเอาตัวที่เป็นแสดงลิงก์เพื่อส่งการตอบกลับอื่นเนี่ยออกนะคะเอาออกไปก่อน แล้วในส่วนของตัวข้อความการยืนยันนะคะเราต้องการที่ไปที่ข้อความการยืนยันเนี่ยให้คลิกแก้ไขนะคะให้คลิกแก้ไข แล้วก็ข้อความยืนยันให้เราเขียนไปในเชิงว่าเราจะต้องการให้เขาคลิกที่ลิงก์ก็จะเป็นคลิกที่ลิงก์เพื่อยืนยันการเข้างานปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวลืมบอกถ้ากลับเสร็จปุ๊บก็ Ctrl V ลิงก์เมื่อสักครู่ที่เรา Copy มานะคะอันนี้สำคัญมากลิงก์ที่เรา Copy มาแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าลิงก์ตัวนี้มันจะเป็นตัวขึ้นว่าสคริปต์แล้วก็ลงท้ายด้วย exec นะคะ exec ตรงนี้เนาะเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วจากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยจากนั้นนะคะทีนี้เรากลับไปที่หน้าคำถามแล้วก็ลองคีย์ข้อมูลนะคะไปที่การแสดงตัวอย่างลองคีย์ข้อมูลเป็นชลบุรีนะคะกดส่งปุ๊บมันจะพาเราไปที่หน้าลงพิกัดเข้างานก็คือตัวนี้คือเราต้องคลิกลิงก์นะคะถ้าเป็นมือถือมันก็จะเข้ามาหน้านี้เหมือนกันเวลาเรากด submit แต่ว่านะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนว่าจะต้องทำยังไงข้อควรระวังของตัวนี้ก็คือว่าตอนที่เราสร้างฟอร์มตัวนี้นะคะแล้วก็ทำในรายการในในคอมให้เราสังเกตว่าบางครั้งถ้าเราทำทำครั้งแรกมันจะมีตัว pop up เล็กขึ้นมาว่าให้เราอนุญาตให้เข้าใช้พื้นที่เนาะเราจะต้องกดอนุญาตทุกครั้งไม่อย่างนั้นนะคะตัวพิกัดมันจะไม่ไปให้สังเกตตรงนี้มันจะมีจุดเหมือนคล้ายๆกับปักหมุด location ตรงนี้ก็คือให้ allow ก็คือให้อนุญาตให้ใช้ location ของพื้นที่ของเราถ้าเป็นในมือถือนะคะถ้าเป็นในมือถือ Android iPhone iOS นะคะต้องเข้าไปเปิดพิกัด เนาะต้องเข้าไปเปิดพิกัดของมือถือตัวเองก่อนนะถ้าไม่เปิดพิกัดมันก็จะไม่ขึ้น นะคะมันก็จะไม่ขึ้นแสดงพิกัดอะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวที่เราตอบกลับกันก่อนว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง นะคะมีหรือเปล่า ตัวแรกอาจจะยังไม่มีนะคะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเทสครั้งที่สองนะคะไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจ เพราะว่าครั้งแรกบางทีมันก็จะไม่มา เดี๋ยวเราลองใหม่ ชื่อเป็น A รี คลิกพิกัด เดี๋ยวรอสักครู่ ปุ๊บปุ๊บ ทีนี้กลับมาดูที่หน้านี้สิขึ้นมาแล้วแสดงว่าตัวแรกที่ที่เราคลิกข้อมูลเข้าไปยังจะไม่ขึ้นนะคะจะไปขึ้นตัวที่สองเนาะให้เราเทสดูก่อนนะคะทีนี้นะคะเราจะเห็นแล้วว่าโอเคพิกัดตรงนี้ก็คือเราให้มันเป็นสีแดงตามตามตัวสคริปต์นะเพราะว่าอันนี้คืออาจารย์เขากำหนดให้มันเป็นสีแดงไว้จะได้เห็นชัดๆถ้าเราไล่ลงเรื่อยๆเราจะเห็นว่า อ่ามันจะมีโค้ดที่เขียน HTML บอกก็คือว่ากำหนดตัวข้อความพวกนี้เป็น red หมดนะคะเป็นสีแดง เนาะ ก็จะมีพวก geostamp ก็คือเวลา geocode ก็คือโค้ดที่เป็น ตัว ของ latitude longitude แล้วก็ code address ก็คือ ปรับ longitude latitude ตัวเลขใน map เนี่ยให้มันเป็นชื่อสถานที่ เนาะ เราจะเห็นว่าตรงนี้โอเคมันก็จะขึ้นเป็นชื่อค่อนข้างตรงนะคะค่อนข้างตรง โอเคทีนี้ถ้าสมมติว่าอยากจะลองกับมือถือ นะอยากจะลองกับมือถือ บอกไว้ก่อนเลยว่าจะต้องเปิดตำแหน่งที่ตั้งของตัวเองก่อนเข้าไปใน setting นะคะของมือถือแล้วก็เปิด ตำแหน่งที่ตั้ง ถ้าไม่เปิดตำแหน่งที่ตั้งก็จะใช้ไม่ได้ นะคะก็จะมีประมาณนี้ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ